สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ เพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางใน 3 แนวทาง 3 แนวทางรอบดึกเนาะก็จะเป็นลาวกาชาดนะครับ ดาวโจนส์ VIP แล้วก็ดาวโจนส์ star นะครับผมงวดประจำวันที่ 7 นะครับเมษายน 2567 นะครับก่อนเข้าไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางทุกๆ แนวทางนะครับ ผมทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่ละครั้งนะครับผมชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะครับผมเนาะ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆบางคลิปนะครับบางคลิปผมอาจจะลงช้าลงเร็วบ้าง ผมต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกนะครับ เพราะว่า ผมทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับเนาะก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เพราะว่า แต่ก่อนนะครับผมทำงานอยู่กะกลางคืนด้วยเนาะอาจจะมีเวลาทำคลิปนะครับ แต่ตอนนี้ผมทำงานกะกลางวันอย่างเดียวนะครับ ไม่มีกะดึกแล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปนะครับพี่ๆเนาะก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับผม สำหรับแนวทางของเราเมื่อคืนนี้นะครับพี่ๆก็ใน 2 รอบเนี่ยถือว่าปังเนาะนะครับ ส่วนในรอบสุดท้ายเนี่ย ผมต้องใช้คำว่า ไม่ได้ว่าผมแก้ตัวนะครับพี่ๆเนาะในรอบเนี้ย ผมดูตัวเลขผิดนะครับ ดูผลผิดนะครับ ก็เลยคิดคำนวณผิดนะครับพี่ๆเนาะอันที่จริงแล้วในรอบเนี้ยผมได้ 5 กับ 1 นะครับได้ 5 กับ 1 นะครับเนาะ ถ้าเกิด ที่ผมคิดคำนวณถูกเนี่ยจะมาเต็มๆเลยตัวเด็ดแต่ตัวเจาะเนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับเนาะเมื่อคืนเนี่ยผมต้องขอโทษจริงๆ ผมมาดูอีกทีเนี่ยผมดูผลผิดนะครับ ผมไปดูผลอีกวันหนึ่งเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วย เพราะว่าในการคิดคำนวณผมดูจากผลล่าสุดนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของเรานะครับ เมื่อคืนนี้นะครับเนาะ เมื่อคืนนี้ลาวกาชาดนะครับ ผมให้ 3 กับ 7 นะครับ ผลที่ออก 394 กับ 73 นะครับพี่ๆของเราเนาะถ้าเกิดใครจับตัวเด่นนะครับ ไปวิ่งไปลูดนะครับ เข้าเต็มๆเลย 73 นะครับ รอบแรกลาวกาชาดนะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับให้ 2 กับ 6 รูด 2 ผลที่ออก 44209 นะครับพี่ๆของเราใครรูดที่ 2 เข้าไปที่ 2442 เน้นตัวเน้นนะครับ 6 ไม่มานะครับ ส่วนดาวโจนส์ star ให้ 6 กับ 3 ผลที่ออก 81405 นะครับ อันนี้หลุดไปเนาะ ก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกในรอบนี้ด้วยนะครับ ส่วนในค่ำคืนนี้นะครับผมชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะแนวทางก็มีหลุดมีเข้านะครับผม ลาวกาชาดนะครับค่ำคืนนี้ผมได้ เลข 9 กับเลข 3 นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลข 9 นะครับผม 9 นะครับก็จะมีในที่ 9 1 นะครับ 91 นะครับผม 92 97 นะครับ 34 32 35 นะครับ 3 ตัวผมให้ไปที่ 397 นะครับ ลาวกาชาดนะครับผม นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลข 1 กับเลข 7 นะครับพี่ๆสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข 7 นะครับผม 70 นะครับ 72 74 นะครับ 10 12 14 3 ตัวนะครับผม 172 นะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม นี่ครับ ส่วนดาวโจนส์ star นะครับ ดาวโจนส์ star ค่ำคืนนี้ผมได้เลข 3 กับเลข 9 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 9 90 นะครับ 91 94 30 31 34 นะครับ 3 ตัวนะครับผม 394 นะครับ นะครับผมแนวทางในรอบดึกก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับไม่ต้องตามผมทุกรอบก็ได้นะครับเอารอบที่พี่ๆสมาชิกโดนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับผมกราบสวัสดีครับ